อัปเดตสิ่งที่น่าสนใจตอนนี้เพิ่งลงสไลด์ก็จับมารีวิวเลยกับ Toyota Altis 1.6G คันนี้ปี 2019 ราคา 479,000 ผ่อนแค่เพียง 8,000 บาทเท่านั้น รายได้ 17,000 บาทนะคะ สามารถกู้เต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยสำหรับคันนี้เส้นสายรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้พบกับบูที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่ฝั่งสาขา 2 ครับเสรีไทย 95 มีนบุรีกรุงเทพหรือฝั่งที่บูประจำการอยู่นั่นเองนะครับ ใครที่อยากเข้ามาชมรถคันจริง สามารถติดต่อหาบูได้แล้วนะ มีรถตอบโจทย์พี่ๆทุกคนแน่นอนมากกว่า 300 คันกันเลย แต่วันนี้จัดคันนี้มาให้เลย อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ครับ กับ Toyota Altis 1.6G ราคาแค่เพียง 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แถมยังได้เป็นตัวปี 19 ด้วยสำหรับคันนี้รายได้ 17,000 สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับเครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ และคันนี้นะฮะเส้นสายรายละเอียดโคมไฟหน้านะครับ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED ใสๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยแตกร้าวเลย กระจังหน้าได้เป็นสีดำตัดมากับโลโก้โครเมียมของ Toyota ชัดเจนแน่นอนครับ เราไปดูสำหรับตัวยางตัวนี้ ได้เป็นยาง Bridgestone นะฮะ เป็นปี 2022 นะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับตัวเนี้ย เดี๋ยวบูเปลี่ยนให้ทั้งหมด 4 เส้นเลยสำหรับลายล้อแม็กคันนี้นะ เป็นของแท้ของเดิมจากโรงงาน Toyota เลยนะ อันเนี้ยเราไม่ได้มีเปลี่ยนนะครับ แล้วเราไปดูกันต่อสำหรับตัวโช้คคันนี้กันบ้างนะครับ เราซูมกันให้เห็นใกล้ๆเลยสำหรับตัวโช้คคันนี้เราเห็นได้เลยนะครับ ตั้งแต่แว็บแรกว่าตัวนี้ไม่มีการสนิมเกาะหรือสนิมตรงไหนเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวโช้คเองก็ตามนะคะใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้อ่ะเรามาดูสำหรับตัวด้านหน้ากันต่อครับกิ๊บเกิบของเขานะครับ ตัวนี้ไม่มีการถูกงัดแงะแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าก็ดี หรือทางด้านหลังก็ดีสำหรับมุมเหลี่ยมหัวน็อตนะครับ ยังคมกริบอยู่แน่นอนนะครับ ไม่มีการนำสีมาพ่นทับอ่ะมายังไงเราขายแบบนั้นแน่นอนกริบเหมือนกันนะครับ ไม่มีการถูกงัดแงะเหมือนกันนะคะสำหรับตัวยางและโครงสร้างทางซุ้มล้อก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูสำหรับตัวนี้กันต่ออ่ะกระจกด้านข้างนะคะเป็นกระจกพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะและตัวนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับและคิ้วกันสาดคันนี้ไม่มีใช่ไหมพี่ๆคนไหนอยากได้นะเดี๋ยวบูให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะคะสำหรับเบ้ามือตัวนี้ได้เป็นเบ้ามือระบบ smart keyless มีมาให้แล้วนะคะมาพร้อมตัวเบ้ามือเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วเรามาดูสำหรับเจ้าตัวกระจกกันดีกว่า สำหรับกระจกคันนี้พี่ๆจะเห็นได้เลยนะคะว่าโลโก้โตโยต้ามาแบบกันชัดเจนเลยนะ รับประกันให้เลยว่าตัวกระจกนะคะทั้ง4บานไม่มีการแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนแน่นอนนะจ๊ะคุณพี่เราไปดูกันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านในกันต่อดีกว่า อาจจะดูสกปรกมอมแมมสักหน่อยนะคะสำหรับเจ้าน้องคนนี้นะแต่พี่จ๋าน้องเพิ่งลงมาก็จับมารีวิวกันซะแล้วนะเพราะว่าอยากให้เห็นความเดิมๆของเขานั่นเองนะครับเรามาดูสำหรับโครงสร้างตัวนี้เห็นได้เลยว่าตัวยึดนะคะเปิดออกมาไม่มีเสียงเอียดอาร์ตและ สีไหลเยิ้มก็ไม่มีเช่นเดียวกัน แห้งกริบทุกจุดแน่นอนสำหรับคานด้านล่างจากพี่จ๋าไม่มีร่องรอยเลยนะคะใหม่กริบแน่นอนอ่ะเรามาดูสำหรับทางด้านเสาบีกันบ้างครับ เห็นได้เลยว่าเสาบีตัวน็อตเนี่ยไม่มีการถูกงัดแงะนะ ไม่มีสีตัวไหนที่แบบ ด่างพร้อยแน่นอนนะครับหัวเหลี่ยม หัวน็อตคมชัดแน่นอนชัดเจนนะครับ ตัวยางไม่มีฉีกขาดนะไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านล่างก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมีสติกเกอร์บอกโมเดลตัวรถมาให้ด้วยจากโรงงานเลยสำหรับคันนี้นะคะ เราไปดูกันต่อดีกว่าสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังของคันนี้จะเป็นยังไง เราให้ดูทั้งหมด 4 ด้านเลยนะครับคุณพี่เริ่มกันเลยสำหรับคันนี้นะครับ เราไล่จากด้านบนลงด้านล่าง สีแห้งกริบรอยเม็ดอาร์ตก็มีมาให้เห็นทุกจุดนะครับ หัวน็อตคมชัดคมลึกแน่นอนนะครับ ตัวยางไม่มีฉีกขาด เปิดออกมาไม่มีเสียงเอียดอาร์ตและแถมยังคานด้านหลังด้านข้างนะฮะไม่มีร่องรอยให้เห็นเลยก็ว่าได้ ลงมาจากสไลด์ยังไงก็ไม่รู้นะคะให้ใหม่ได้ขนาดนี้ขนาดยังไม่ได้เก็บงานนะ สวยงามมากๆเลย เรามาดูต่อสำหรับดีไซน์ทางด้านหลังของรถคันนี้ครับ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ทันสมัยแค่ด้านหน้านะ ข้างหลังเขาก็ทันสมัยและเฉียบคมเช่นเดียวกันกับ Toyota Altis คันนี้เลย และระบบความปลอดภัยบอกเลยว่ามาให้ครบครันแน่นอน เอาออกไปไม่ต้องไปติดเพิ่ม แต่บอกก่อนว่าใครที่อยากติดกล้องเพิ่มนะ เอาไปติดสักหน่อยก็ถือว่าโอเคเลย แต่มีแค่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะครับสำหรับไฟด้านหลังมาเป็นไฟ LED จ้ะพี่จ๋าอ่ะไฟทุกจุดสามารถใช้งานได้มากับโลโก้ Toyota Chromium ชัดเจนแน่นอน เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ถึง 2 จุดกันเลยนะ เวลาถอยหลังไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ระบบความปลอดภัยตัวนี้ใช้งานได้แบบปกติเลย และบอกก่อนสำหรับเจ้าตัวฝาท้ายเนี่ยเปิดกันแบบง่ายๆเลย แค่กดปุ่มด้านหลังนะครับ และยกขึ้น สบายๆแน่นอนอ่ะพี่ๆเห็นไหมว่าสำหรับคันนี้ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะความปลอดภัยถือว่ามากันแบบชัดเจน เรามาไล่กันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังกันดีกว่ากับ Toyota Altis คันนี้นะครับ เราให้ดูกันทุกจุดแน่นอนอ่ะ เรามาเริ่มกันที่ ตัวรางน้ำของเรานั่นเอง เปิดออกมาต้องขอประทานอภัยในความที่มีแมลงแล้วก็ฝุ่นนะคะคุณพี่ เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาไปสปานะครับ ต้องขอประทานอภัยอีกสักรอบหนึ่งนะ เปิดออกมาเห็นได้เลยว่ารอยเม็ดอาร์ตและสีต่างๆนะครับ ไม่มีไหลเยิ้มแน่นอนนะคะรอยเม็ดอาร์ตทางด้านข้างนะ มีมาให้ครบหมดทุกจุด เห็นกันได้แบบชัดเจนเลยอ่ะสำหรับตัวไฟนะคะ ไม่มีแตกร้าวไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นใช้งานกันได้แบบยาวๆ อันนี้รับประกันให้เลยคานด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋าเห็นได้เลยว่าไม่มีรอยขีดข่วน เหมือนออกจากโชว์รูมมาใหม่ๆ แค่สกปรกนิดหน่อยแค่นั้นเอง เอาไปล้างทำความสะอาดอบสปา ได้เหมือนใหม่ออกโชว์รูมแน่นอน ไล่กันมาทางขวา ไฟไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวลายรางน้ำนะลายเม็ดอาร์ตต่างๆ สีแห้งทุกจุดนะครับ เห็นกันแบบชัดๆเลย ซูมกันให้เห็นเลย และเรามาดูสำหรับเจ้าตัวฝาท้ายกันนี้นะครับ สำหรับคันนี้รอยกิฟรอยต่างๆนะครับ ไม่มีการถูกงัดแงะแน่นอนนะคะแล้วก็อ่ะเราดูกันเลย เราเปิดให้ดูทางด้านในนะคะ ตัวนี้สีไม่มีการไหลเยิ้มนะครับ ทุกจุดแน่นอนไม่ใช่แค่ทางด้านนอกเนาะอ่ะพี่จ๋าบอกเลยว่าทางด้านหลังและทางด้านซ้ายเนี่ยสีกริบแล้วก็โครงสร้างกริบทุกจุดแน่นอนนะจ๊ะเรามาดูกันต่อสำหรับทางด้านขวาแต่ว่าเราให้ดูสีทางด้านข้างกันก่อนเดี๋ยวพี่จะไม่เชื่อว่ารถของเราเนี่ยไม่มีการกลับสีมานะครับ บอกเลยว่าเห็นไหมว่าสีน่ะไล่จากด้านหลังไปเลยนะสีสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็ตามแต่ เรารับประกันให้เลยนะครับบริษัทเพชรยนต์ไม่มีการกลับสีก็ไม้ชนหนักน้ำท่วมแน่นอน เราระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจนครับ และมี warranty หลังการขายให้ด้วย 30 วันกันเลยนะคะเราไปดูกันต่อดีกว่าสำหรับโครงสร้างทาง ฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งทางด้านหลังต้องขอประทานอภัยครับคุณพี่ เราให้ดูสำหรับเจ้าตัวกระจกคันนี้กันก่อนโลโก้โตโยต้ามีมาให้แบบชัดเจนไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายก็ดี หรือทางด้านขวาก็ดี เราให้ดูกันแบบชัดเจนเลยนะครับพี่ๆจะได้เอาออกไปแบบสบายใจนะคะแล้วก็รับประกันให้เลยว่าตัวรถเนี่ยไม่มีปัญหาจุกจิกในการตามมาแน่นอนนะครับสำหรับตัวโครงสร้างทางประตูนะจ๊ะพี่จ๋าเห็นไหมว่าตัดมาเป็นสี two-tone นะเป็นสีดำตัดกับสีเบจสวยงามและเพิ่มความเรียบหรูเข้าไปด้วยในตัวสำหรับคันนี้อาจจะไม่ได้เป็นตัวสปอร์ตมากเท่าไหร่นะพี่นะแต่เขาได้ความเรียบหรูใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะต้องให้ยกให้อัลติสคันนี้เลยนะครับและทุกๆคันนะครับอ่ะเรามาดู ต่อสำหรับตัวโครงสร้างคันนี้ครับเราไล่ให้ดูสำหรับตัวด้านบนหัวน็อตหัวเหลี่ยมต่างๆนะครับสีแห้งทุกจุดนะครับตัวยางไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะตัวยึดเปิดออกมาไม่มีเสียงเอ็นอาร์นะครับคุณพี่สวยงามกันมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวนี้ เราดูเลยนะคะตัวสีภายในคันนี้นะครับตัดมาเป็นสีเบจนะคะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วตัดกับสีช็อกโกแลตสี two-tone นั่นเองนะจ๊ะพี่จ๋าสวยงามมากๆเลยนะครับเราไล่กันให้ดูหัวเบาะต่างๆนะครับไม่มีสีด่างพร้อยนะครับไม่มีสีลอกล่อนแน่นอนนะครับเราซูมกันให้เห็นชัดๆและโครงสร้างทางประตูฝั่งทางด้านซ้ายมือนะเป็นโครงสร้างแท้เดิมอย่างที่เราให้ดูกันไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับและสำหรับทางด้านหลังฝั่งคนขับหรือคนนั่งทางด้านหน้าก็ดีนะครับทางด้านหลังก็ไม่มี รอยฉีกขาดนะครับสำหรับคันนี้มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะผู้โดยสารทางด้านหลังไม่ต้องห่วงนะครับว่ากลัวว่าแอร์จะไม่เย็นนะคันนี้เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะสำหรับคันนี้สวยงามขนาดไหนใกล้จะจบแล้วเรามาดูกันต่อ โครงสร้างทางตัวรถตัวนี้นะครับคุณพี่ <laughs> เห็นเลยว่าน้องจะดูมอมแมมนะครับแต่ว่า นะมอมแมมตามเรื่องของเขานะคะพี่แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะอ่ะไปทำสปานิดหน่อยเนี่ยสวยงามสวยกริบแน่นอน แต่ระบบนะพี่นะไม่ต้องเป็นห่วงใช้งานกันได้แน่นอน อันนี้รับประกันให้เลยนะครับสำหรับกระจกนะคะเป็นตัวออโต้นะครับ ตัวฝั่งคนขับ1บานและที่เหลือจะเป็นตัวระบบไฟฟ้านะครับ ปุ่มเปิดปิด central lock ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่เปิดปิดตรงกระจกทางด้านข้างนั่นเอง ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วมาดูสำหรับเจ้าตัวคันเร่งและเบรกทางด้านในกันต่อดีกว่า ตัวนี้เห็นได้เลยนะคะว่าไม่มีรอยสนิมเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัว คันเร่งหรือเบรกเนี่ยไม่ลึกหรือไม่จมจนเกินไปนะครับอ่ะเราไล่กันไปเลยให้เห็นกันแบบชัดๆร่องรอยต่างๆ ไม่มีให้เห็นเลยนะคะพี่คอนโซลด้านหน้าออกแบบมาได้แบบสวยงามมากๆเลยนะคันนี้พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction หนึ่งข้างนะครับและเห็นได้เลยว่าตัวพวงมาลัยของเขานั่นเองนะไม่มีการด่างพร้อยหรือว่าสีลอกล่อนแน่นอนนะครับลายของพวงมาลัยน่ะเห็นกันได้แบบชัดเจนเลยอ่ะเราไปดูกันต่อสำหรับทางด้านในกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ได้เป็นหน้าจอวิทยุนะคะแต่สามารถ ฟังเพลงผ่านระบบมือถือได้แล้วนะครับเป็นตัวบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหน้าจอของโรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัวแอร์เย็นฉ่ำครับแอร์เป็นตัวของออโต้แน่นอนนะครับเกียร์ออโต้ครับหัวเกียร์ไม่มีล็อกล่อนนะครับสำหรับคันนี้ใช้งานกันได้ปกติเลยเบรกมือเป็นเบรกมือแบบ manual สามารถมีที่วางแก้วขนาด 16 ออนซ์ได้แบบสบายๆให้ถึง 2 จุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่า ว่าระบบไฟคันนี้ เข้ามาเนี่ยมันใช้งานกันได้จริงไหมเผื่อพี่ๆคนไหนไม่มั่นใจหรือไม่สบายใจนะครับเราสตาร์ทให้ดูกันเลย อันนี้คือเราสตาร์ทแล้วนะครับนะพี่อ่ะเห็นได้เลยว่าเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปไม่ถึงแสนนะแค่ 90,000 โลเท่านั้นนะและระบบไฟนะครับใช้งานกันได้แบบทุกจุดไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวคอนโซล ที่วัดแสดงอัตราความเร็วทางด้านหน้านะครับไฟเข้าทุกจุดแน่นอนหรือว่าจะเป็นเจ้าตัววิทยุก็ดีนะครับเครื่องเสียงต่างๆนะครับคมชัดแน่นอนนะคะแล้วก็สำหรับตัวแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนจากพี่จ๋านะเป็นตัวแอร์แบบ eco ด้วยมีโหมด eco ในตัวด้วยสำหรับตัวแอร์คันนี้นะครับระบบเกียร์ไฟเข้าทุกจุดนะฮะสำหรับภายในบอกเลยว่าความสวยนะให้เขาแบบ10เต็ม10เลยนะครับคุณพี่ใครที่ชมคลิปเนี้ยดูด้านในจนครบหมดแล้วอยากดูทางด้านหน้าอยากดูทางด้านเครื่องยนต์ใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวบูจัดให้งั้นเราไปชมทางเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าไปกันครับเรามากันต่อที่สำหรับเครื่องยนต์คันนี้ครับกับ Toyota Altis ของเรานั่นเองสตาร์ทออกมานะเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีตะกุกตะกากและเงียบมากๆนึกว่าเครื่องยนต์ไฮบริดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองมาพร้อมเครื่องยนต์4สูบสวยๆแบบนี้เลยเห็นได้เลยว่าจุด mark จุดแต้มของโรงงานมีมาให้ครบหมดทุกจุดเลยนะคะแล้วก็ ตัวนี้ไม่มีการไหลเยิ้มของเหลวนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกต่างๆ ไม่มีออกมาให้เห็นเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็เรามาดูสำหรับตัวโครงสร้างรอยซีลทางด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นของโรงงานลายเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้ครบหมดทุกจุดเลยนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัวน็อตคันนี้นะคะคมชัดแน่นอนนะแล้วก็สีไม่มีลอกล่อนเช่นเดียวกันสำหรับฝากระโปรงตัวนี้เปิดกันแบบง่ายๆนะครับโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมเลยรอยเม็ดอาร์ตมีมาให้ครบหมดทุกจุดสติกเกอร์มอกต่างๆของแท้จากโรงงานมีติดมาให้หมดเลยนะคะเรามาดูสำหรับทางด้านขวากันต่อดีกว่า และที่ขาดไปไม่ได้สะดุดตามากๆเลยสำหรับตัวปั๊มโลโก้โตโยต้าทางด้านฝากระโปรงคันนี้นั่นเองนะคะเห็นได้เลยว่าชัดเจนนะถ้าเปลี่ยนมาไม่มีแน่นอนสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตัวรับประกันให้เลยนะครับเราไปดูกันต่อ สำหรับเจ้าตัวหัวน็อต คันนี้นะครับ หัวน็อตแล้วซูมกันให้เห็นชัดๆที่หัวเหลี่ยมคมชัดชัดเจนสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วไล่กันมาเรื่อยๆนะครับมาทางที่กิฟและโคมไฟหน้าเห็นได้เลยว่าเป็นไฟเนี่ยของแท้ของเดิมจากโรงงานไทยโคโตะแน่นอนนะครับและตัวไฟไม่มีการแตกร้าวสวยกริบแน่นอนใสๆคมๆแบบนี้เลยนะครับคานด้านหน้าคุณพี่เห็นได้เลยนะครับว่าตัวกิฟเนี่ยไม่มีการถูกงัดแงะและรับประกันให้เลยว่าไม่มีการชนหนักแน่นอนไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านท้ายก็แล้วแต่นะครับเราไล่กันมาทางด้านซ้ายมือกันต่อนะสำหรับทางด้านซ้ายมือนะโลโก้เดียวกันเลยนะครับไทยโคโตะเช่นเดียวกันโครงสร้างสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ ตัวไฟไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันนะครับและบอกก่อนสำหรับคันนี้นะเอาออกไปไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนนะครับและแบตเตอรี่คันนี้ก่อนส่งมอบนะบูจะมีการเช็คค่าแบตให้ด้วยว่าค่าแบตตัวเนี้ยเหลือเยอะหรือเหลือน้อยแค่ไหนนะถ้าเหลือน้อยคุณพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวบูเปลี่ยนให้ยกลูกเลยเป็นไงล่ะเราสายเปย์ไหมบอกเลยว่าบูเป็นสายเปย์นะ <laughs> ใครอยากได้สายเปย์แบบบูต้องรีบติดต่อหาบูแล้วครับสำหรับเจ้าคันนี้ตัวเครื่องตัวอะไรต่างๆเราให้ดูกันครบหมดแล้วนะคะเรามาย้ำกันอีกรอบกันดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Toyota Altis 1.6G คันนี้ปี 2019 ราคา 479,000 ครับผ่อน 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองรายได้ 17,000 บาทนะกู้เต็มฟรีดาวได้เลยนะครับคุณพี่ใครที่กำลังมองหารถอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะจ๊ะใครสนใจสามารถติดต่อหาบูได้แล้วเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านบนนี้ สำหรับวันนี้ฝากคลิปนี้ฝากตัวนี้ฝากเจ้าคันนี้ของน้องเจ้ามอมแมมดีกว่าตั้งชื่อให้น้องมอมแมมของบูคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วเราจะไปดูคลิปหน้ากันว่าจะเอาคันไหนคันสวยนะครับโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมคันไหนมาให้ชมกันต่อนะครับสำหรับวันนี้บูขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย